สวัสดีค่ะ ไปไสน้องลูกกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพค่ะ
ไม่เขาเนี่ยมึงขึ้นมาไหวนอนสระบุรี
มาสิไปแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ พี่น้องก็เลยอั่นพักอยู่นี่ซะก่อนค่ะ สดใสขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ ไปไหนต่อจ้าหนูจะเข้ากรุงเทพค่ะ มื้อนี้ว่างหนึ่งมื้อก็สิไป ไปฟิวเจอร์ปาร์คค่ะ พรุ่งนี้อัดรายการนะคะอ๋อมื้ออื่นยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่น้อง ตอนเย็นนะคะ พี่น้องเริ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปหนึ่งทุ่มนะคะ ร้านตะเกียงมินบุรีนะคะ พี่น้อง meeting แฟนคลับนะคะ แม่แม่พี่พี่ๆผู้ใดอยู่ไกลนะคะ มาเจอกันได้นะคะ หน้างานเข้าฟรีนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแต่เราไปจ่ายเองเรื่องกับข้าว
บ่ บ่บ่มีบ่มีค่าบัตรนะคะแม่แม่
เขากินอย่างเขากระจายอันนั้นแหละ แค่นั้นเป็นบาบานั่นโต๊ะก็นั่งจ่ายแค่เรื่องค่ากับข้าว ไอ้ ที่อย่างไรตัว
ตื่นแต่หกโมงเช้าพี่ค่ะ พี่น้องเมื่อคืน ได้นอนไวค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ จากพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป๋าต้อยนะคะ ขอบคุณป๋าเวียนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณหนาเวทีนะคะ พี่น้องขอบคุณทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะคะ ขอบคุณพ่อทูนขอบคุณพี่ดีมนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยนะคะ ขอบคุณมาลัยหัก จากแม่ดอนนะคะ แม่ดอน ยู เอส เอ แม่อูอรยาเกาหลีนะคะ
นี่อยู่จะได้
ฮะ ใจจากทางบ้านด้วยนะคะ
คุณค่ะคุณทุกคนในในบ้านเดี๋ยวเอาไล่ซื้อมาให้น้องไปอ่าน ค่ะ ไล่ซื้อมาไล่ที่อยู่ในบ้านนะคะบางทีเขียนร่วมกันเป็นเป็นบ้าน เพราะว่าอ่านประวัติที่เวทีมันมันเร็วมันเวลามันหน่อย เดี๋ยวสิให้น้องไป เดี๋ยวคัดลอกไล่ซื้อมาให้
เรียน